สวัสดีครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ EP สองนะครับ EP สองนะครับแอินมีเอกาษิจเจริญ0ูนย์ห้าบทที่9พุทธานุสติอิติปิโสพ้าว่าอารหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุก,กโตโรลกับวิทูอนุตตะโรปุริสธรรมมาสารสีสัตถาเทวมนุษยานังพุทโธภัควาติบทที่สิบธรรมานุสติถวาขาโตภคกวตาธโมสันติติโกอาาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนาจิโกปัจจัตังเวทิตาโพวินยูหีติบทที่สิบเอ็ดสังคานุสติสุปฏิปันโนภคกวะโตสาวาสัสังโคอุชุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกคสังโค ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตซาวะกะสังโคซามีจิปติปันโนภะคะวะโตซาวะกะสังโคยาที่ทางจัตตารีปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคคราเอสัตภะคะวะโตเอสัตภะคะวะโตซาวะกะสังโคอาหุณเยโยปารุณเยโยทักขิเนโยอัญชาลีคะระนิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสตี บทที่สิบสสักกัตวาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถทางอุตตมังวะลังผีตังเทวัมนุษย์สาังพุทธเตเชนโสธีนานัสสันตุปัตถวาสัพเพโทคาวูปส,สเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถทางอุตมังวะลังปาริตาหุปัสสมมะนังธรรมมัตเต เชนะโสธีนานาสันตุปัตถวาสัพเพพระยาบูปัสสเมนตุเตสักจตวาสังคดตนางโอสะมังโอสะทังอุมังอุตตมังวารังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคเตเชนะโสธีนานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสสเมตุเตบทที่สิบสามพระคาจินนบัญชร ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวาหะนังจตุสัจจาสพัพพงละสังเยปิวิงสุนสาราสภะทันหังกาลาทะโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายากาัสเพปติทิตาไมาหังมัตสิเกเต,เ,ตเตมุนิาสาราศีเสปติทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจกเนสังโคปติ ทีโตไม่หังอุเลสพภะกุนากาโลทะหาหะเยเมยอนุรุษโทสาลีบุตโตจะทักขีเนโกนทันโยปีที่พาคสมิงโมกคันลาโนจ่าวามาเกทักขีเนศวะเนไมยหังอาสงอานันทลาหุลากัสสะโอจะมหานาโมอ,อาสุงอา อุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิทิพาคสวิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมาลก,กัตตะโปเทโลมะเหสีจิตตะวาถากโกโโศไมหังวะทเนนิจังปฏิทาสิคุนากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจากอุปารีนันทศีวะลี เทลาปัญจ์อิเมชาตาณนะลาเตติลากามะมะเตสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินตสาวกาเอตาสีติมหาเทลาชิตาปันโตชิโนรละสาชาลันตาสีละเตเชนะอังฆะมังเคสุสันชิตาราตานังบุระโตระโตอาศิทักขิเนเมตสุตตากงัะทชักขังปัจจโตอาศิความเมอังคุนิมาละกังขันธะโมระ ปริตันจอาอานาติตยสุตตะกัมอากาเสชาทนังอาศิเสสาภากาละสันติตาชินานาชินานาชินานา,นา,นา,นาวสังยุตตาตะัดปากาละลังกตาวาตาปิติทที่สัญชาตาพาหิรัชตุปัตถาวาาเสสาวิวิยังยันตุอนันตชินาตชะสาวะสัตโตมสีสก,กิจเจนะสัทธาสามพุทธทปัญชะเลชินะปัญชะ ละมจัมหิวะหิลันตังมะหิตะเลสาธาปาเลนตุบังสัพเพเต,เตมหาปุพิสาสัพพาอิเจวะมันโตสุขโตตุตตละโขจินานุภาเวนะชิตตุปัตโวธรรมานุภาเวนะชิตตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตตันตลาโยสัทธรรมานุภาวะปาริโต,ต,ตจารมีชินะปัญชาเลตีบทสวด บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมภินิตมิตาซาบุทันตังคีเมคาลังอุทิตโครละศเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะตาภาวตุเตชยามังครานีมาราติเลกามพิยุทธิจัสัพพรัติงโครัมปนาฆวะกมักขามัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตตวามุนินโท ตันเตชัสาภวตุเตชยามังคะรานีนาราคีลิงคชาวลังอธิมาถภูตังทาวักิจักตกสมณีวสุธาลุทันตังเมตตมุสเสขวิธินาชิตวาโมนินโธตันเตปัสตาปวตุเตชยามังคารานีอุคิตะขัดคมติหัตทสุธารุนันทังทาวักติโยชนปะทังคูริมาละวันตังอินทรีพิสัง คตานโมชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครลานีกัตตวานากัตะผูุชมกัตตวานากัตถะมุทาลังอีวะขับพินียาจินยายะตุทัชาวานังจชานักนักกายจะมัดเฉสันเตน,เตนโสมาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังครลานี สัจจะวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตามะนังอติอันตภูตังปัญญาปทีปเจริโตจิตวาโมนินโตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานีนันโทปน,น,นันทนนพุชคังวิปุทังมหิตทิงปุเตนะทและพุชเคนะทมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวาโมนินโตันเตชะสาาวตุเตชยมังครานี ทุกขาหิตกที่พุทธ่พุทพเขเกนสุทัตหัดทั้งพรำม,มิสุดชิตินุติพาทิพานังยานาคาเตนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาปวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชัยพุทธชยมังฆาะ อัตตาคาโยวาจนโนที่นาทีเนสารเตมตันทีหิตาวานเนกัวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสูกขัอธิคเมอยานาโรสปัญโยมหากาดุนิโกนาโถหิตายสัพปปานีนังปูเรตวาปารามีปัตสัพพาปัตโตสมมตัมโมธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัะเชนะโหตุเตชยมังฆะลัง คะเลชย,ยันโตโพธิยามูเรศกยานานันทิวาตโนเอวังวิชยโยโหหิชยสุดชยมังคะเลอัปปาราชิตปันลังเกศีเสปทวิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธ,ธานังอัคบ,บปัตโตปโมสติสุนักขัดตังสุมังขาลังสุปปาพาตังสุขิตตังสุขโนสุโมหุโตเสศุติทังพรมมจาริโสตปาทากินังกายกรรมมังวาจากรรมมัง ปัฏากินนางปัากินนางมโนกรรมมังปณีทีเตปัฏากินาปัฏากินานิการตวานรพันตัดเทปัฏากินีพระวตุสัพด์ผมังฆารังราคันตุศัพดิ์ปัฏีวตาศักดิ์ปัฏุทธารุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตพระวตุศัพด์ผังมังฆารังราคันตุสัพดิ์ปัฏีวตาศัพด์พระธรรมานุภาเวนัสธาโสติพระวันตุเตพระวตุศัพดิ์ผังมังฆารังราคันตุศัพด์ พาเทวตาสาัพปสังคานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิง,ต,หงตาธรรมมทธเนนะพระวันตุปูชิตาโพธิงกะโรนเตทะวิวหารมันทาเลเถล,ลาจะมัชา้า นวากาจัพินทโวสาระสารามิกาทานปฏิอุปาสากาคามาจเทสนิฆามาจะอิสาราสัปปาณปูตาขุสุขิตาพะวันตุเตชะลาพุทธาเยปิจะอันทะสัมภาวาลังเสทชาตาอัฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวะรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขศักดิ์กจโรนตุสังขะยังทาตุจิลังสัตังธรมโมธัมมัทราจากักาาุคคาาสังโฆโห,ต,าาหตุสัมะโโวะอัฏฐะจะหิตะยะจะอัมเหระขุดขะดตุสัมธัมโมสัพเพปิธรมมะจาริโนวุตติงสัมปาปุกเยยยามะธัมเมะริยปะเวทิเต ปัศน,นาโคนตุสัปเปหิปานิโนพุทธศาสนาสันนสามมาทาลังปะเวียนชันโตกาเวเทโวปักวัสตุพุทธิภาวะยะสตานางทำรรสม,มัมจิงเนติเมทะนิมมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจจังลักขันตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา บทที่ 16, เทวตาอุยโยชะนะคาถาบททรงเทวดาทุกขับปัตตาจะนินทุกขาพยาปัตตาจะนินพยาโสกับปัตตาจะนินโสกพ้นตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพันสัมพัตังปุญญสัมปัทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทาน en ังทัทันตุสัจจายะศีลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาภิรตาโหตุคันชันตุเทวตาขตาบทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถาโหตุสัพสุมังขารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสติโหตุนิรันตาลังโหตุสัพสุมังขารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนโสติโหนตุนิรันตาลัง โคตุสัพยสุมขฆาลังรักขันตุสัพย์ปเทวตาสัพยปะสังคานุภาเวนะสัทาโสธิโหนตุนิรันตะลัง,ลงสัพเพพุทธ สัพเพพุทธาพระปัตาปาจเจการนจัตยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปันทามิสัพปสโสสัพเพพุทธาพระปัตาปาจเจการนจัตยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปันทามิสัพปสโสสัพเพพุทธาพระรัตาปาจเจการนจัตยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปัญทามิสัพปสโสสัพเพพุทธาพระปัตาปาจเจการนจัตยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังปัญทามิสัพปสโสรััััานนนะยงงพรรลอ ตานันจเตเชนะลักขังบรรทามิสัพพโสสัพเพภุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจยังพระลังอาหารตานันจเตเชนะลักขังบรรทามิสัพพโสสัพเพภุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจยังพระลังอาหารตานันจเตเชนะลักขังบรรทามิสัพพโสสัพเพภุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจยังพระลังอาหารตานันจเตเชนะลักขังบรรทามิสัพพโสสัพเพภุทธาพระรัปตาปัจเจกานันจยังพระลังอาหารตานันจเตเชนะลักขังบรรทามิสัพพโส โดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงจเจริญทั้งทางโลกทางธรรมถอดถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออจมโมธนาแล้วโปรดทำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้กู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำนิจศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเธอ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากความสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมวลทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการ ปัสสมารกรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะภะระด้วยเถิดขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิด